เริ่มกันที่คนนี้ดีกว่าครับ ช่วงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงประเด็นที่ถูกอะไรอะไรก็ลงคนนี้อะไรอะไรก็ต้องเป็นคนนี้เนี่ยก็ต้องมีหนึ่งในนี้แหละครับ
อา อา
คนนี้ติดชื่อเข้ามาด้วยนะครับสำหรับเอมมี่อมรวรรณนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เป็นที่ยอมรับ ในเรื่องของความ
Big size
biggest size of Thailand นะครับเรื่องของหน้าอกหน้าใจ
<laughs>
แต่ว่าเรื่องที่ต้องมาเคลียร์กันวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของหน้าอก
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของข่าวที่บอกว่าเจ้าตัวกำลังจะโกอินเตอร์
อา ค่ะ
รวมถึงอัปเดตนะครับเรื่องของหัวใจกับหนุ่มฮาเวิร์ดหวังนั่นเองครับ
ค่ะ
ไม่ว่าสาวทรงโตคนนี้นะครับจะโชว์ตัวที่ไหนก็ต้องคอยลุ้นนะครับกับชุดสุดรัดจริงๆนะสำหรับเอมมี่
อืม อืม ลุ้นจริงๆค่ะ
อมรวรรณนะครับล่าสุดก็ไปบอกเล่าประสบการณ์ในฐานะพรีเซนเตอร์
อืม
ให้กับสถาบันเสริมความงามที่เป็นเจ้าที่บันดาล big size ให้กับเธอนั่นเองนะครับสำหรับเอเมดนั่นเองนะครับงานนี้ก็เลยใช้โอกาสนี้อัปเดตชีวิตรักนะครับที่มีข่าวก่อนหน้านี้ละหองละแหงมีภาพหลุดของฮาเวิร์ดกับ
ใช่แล้วค่ะ อืมใช่
กิ๊ก
ใช่ค่ะออกมาโพสต์แฉอืม
ประมาณนี้นะ เจ้าตัวยืนยันว่ายังหวานกันดีนะครับอาจจะมีแค่งอนกันบ้างแต่ก็ขอยืนยันว่าคงต้องใช้ชีวิตคู่กับคนนี้แหละนะครับอาจจะไม่มีงานวิวาห์แต่ก็อาจจะทำพอถูกต้องตามประเพณี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพร้อมกันนี้ยังขอชี้แจงถึงประเด็นกระแสที่ว่าเอ๊ะตกลงเอมมี่กำลังจะโกอินเตอร์หรือเปล่างานนี้เจ้าตัวก็ออกมาแจกแจงให้ฟังนะครับว่ายังไม่ได้โกรู้สึกเสียดายมากๆไปฟังเสียงเอมมี่กันครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆยังไม่ได้ไปเลยนะคะพี่มันน่าเสียดายมากกว่าคือเขาต้องการด่วน และปรากฏว่าวันนั้นเอมมี่เล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่อุบลซึ่งมันไม่สามารถที่จะไปได้ ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหาว่าเอมมี่มโน ยังรักกันดีค่ะฮาเวิร์ดยังรักเอมมี่อยู่ ก็เขาทำบ้างเอมมี่ก็เหมือนกับทำประชดเขาเฉยๆแต่ซึ่งจริงๆไม่มีอะไรเอมมี่ยังไม่พร้อมที่จะแต่งเลยค่ะเอมมี่รู้สึกว่าอยากเอาเงินที่จะต้องมาแต่งงานเนี่ยมา plan อนาคตดีกว่า มีผูกแขนมีขอขมาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี หุยยังไม่รู้เลยค่ะพี่ยังเรียนไม่จบเงินเก็บก็ยังไม่พอเลย อยากให้แบบอยากให้ทุกอย่างมัน perfect กว่านี้ก่อน